โอ้สวยมากครับ นี่แบบนี้ อ่า เป็นรูปแม่บ้าน เนี่ยเป็นรูป สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้เลยก็คือเราจะบอกเลยว่าเป็น อี พี ที่เราจะรีวิวกันแบบสั้นๆนะครับ เนื่องจากว่าผมมาได้ของสินค้าที่เป็นเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้ามาแล้วแพคเกจจิ้งมันน่ารักมาก ก็เลยอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้มีโอกาส ได้ชมเป็นตัวอย่างด้วย นะเผื่อแบบว่าท่านใดอยากจะ สั่งหรือว่าพรีออเดอร์ในโอกาสถัดไปนะครับ จะได้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็จะได้มีประโยชน์กับทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วสำหรับกล่องที่ ทุกท่านเห็นในหน้าจอเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นกล่องน้ำหอมครับ ที่ได้รับความร่วมมือนะครับ จากเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้า collab กับทาง เดอะฟอร์ฟูมนะครับ ก็คือจะเป็นน้ำหอมเจ้าสาวแฝดห้านั่นแหละครับ แล้วก็อีกหนึ่งความร่วมมือก็คือจะเป็นโครงการครั้งแรกของเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้านะครับ ที่ร่วมกับทาง พี แคท ทาง พี แคท เนี่ยก็คือจะเป็นโครงการเกี่ยวกับรถยนต์เคลื่อนที่ครับ ที่เขาจะขายสินค้า ในโครงการต่างๆนะครับ ขึ้นอยู่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาจะจัดอีเวนต์แบบไหน ส่วนรถยนต์เคลื่อนที่เนี่ยเราก็สามารถเห็นได้ทั่วไปในโตเกียวนะครับ ก็จะเป็นรถยนต์ลักษณะที่ อย่างเขาก็จะมีรูปที่หน้าจอให้ด้วยเห็นไหมครับ พี แคท เนี่ยเขาก็จะทำเป็นรูปคล้ายๆแบบว่ารถยนต์ แต่ว่าก็เล่นคำ P แล้วก็ Cat นะครับ เห็นไหมว่ามันจะคล้ายๆเหมือนรถรถบรรทุกนะครับ ก็จะเป็นรถบรรทุกเคลื่อนที่ ที่จะตระเวนไปทั่วโตเกียวนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครเจอก็สามารถ เข้าไปซื้อได้เลยนะครับ สามารถโบกแล้วก็เข้าไปซื้อได้นะครับ แต่ถ้าเขายังไม่จอดจะเพิ่งกระโดดโบกขึ้นไปนะครับ โอเคสำหรับอันนี้ที่เราเห็นตรงหน้าเลยก็คือจริงๆอ่ะมันมีทั้งหมดห้าแบบนะ อ่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้ที่หน้าจอนะครับ มันมีทั้งหมดห้าแบบ ก็ตาม character ของเจ้าสาวแฝดห้าเลย แต่ที่อยู่ตรงหน้าผมก็คือสองแบบครับ ก็คือจะเป็นของน้องนิโนะกับของน้องอิซุกินะครับ ก็เป็นของที่เพื่อนๆในเพจเขาฝากสั่งเอาไว้นะครับ แล้วก็ของนิโนะเนี่ยก็เป็นที่ผมสั่งไว้เองนะ โอเคครับ แล้วก็ข้อดีก็คือจริงๆอ่ะถือว่าการสั่งครั้งนี้เขาใจดีมากเลยนะ เขาอ่ะมีแถมถุงสวยๆมาให้ด้วย แต่ว่าอันนี้บอกเลยนะจริงๆอ่ะเงื่อนไขก็คือคุณต้องไปซื้อที่ ที่รถโดยตรงเท่านั้นครับ ก็คือใครจะได้ถุงเนี่ยต้องไปซื้อเองที่โตเกียวครับ แล้วก็นอกจากไปโตเกียวแล้วยังต้องเจอรถด้วยครับ ถึงจะมีโอกาสได้ถุงอันนี้ แต่เนี่ยเขาอาจจะเห็นว่าเราสั่ง สองถุงอ่าสองกล่องเลยนะครับเขาก็เลยแถมถุงมาให้ด้วย อ่า ส่วนแต่ละคนเนี่ย เอ่อเป็นกลิ่นเป็นยังไงนะครับ ทุกท่านดูที่ภาพที่ขึ้นหน้าจอให้อีกทีหนึ่งเพราะบอกเลยว่า ตัวตัว test เนี่ยตัวกลิ่นเนี่ยมันมีหลายกลิ่นมากๆครับ ถ้าให้ผมอ่านชื่อ ทั้งหมดเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเยอะจริงๆนะครับ เพราะว่ากลิ่นเนี่ยนอกจากของแต่ละคนเนี่ยจะมีกลิ่นที่เป็น base กลิ่นที่เป็น base ก็คือเป็นฐานกลิ่นเดิม แล้วก็ยังมีกลิ่นที่เป็น middle ก็คือกลิ่นกลางที่เราจะได้กลิ่นตามมา แล้วก็ยังมี small ก็คือกลิ่นที่เป็นแบบสัมผัสแบบปลายๆด้วย นะครับ ก็จะเยอะมากแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์ของของแต่ละคนนะครับนิยามของเซตเนี่ยบอกเลยว่าเขาให้คำนิยามได้ค่อนข้างเอ่อจะบอกว่าไงดีอ่ะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกันครับก็คือเขาบอกว่าเอ่อประโยชน์จากการที่คุณได้ครอบครองผลิตภัณฑ์นี้นะครับก็คือเหมือนคุณน่ะได้สัมผัสกลิ่นหอมที่เป็นปัจเจกของพี่น้องทั้งห้าคนแต่ละคนนะครับ แล้วก็แต่ละคนเนี่ยที่สัมผัสกลิ่นแล้วเนี่ยจะได้สัมผัสถึงโลกของ Gotoubun no Hayanome ก็คือโลกของเจ้าสาวเป็นแฝดห้าด้วย <laughs> คือที่เรียกว่าจะบอกว่ามันโรแมนติกมันน้ำเน่าดีอันนี้ก็ตัดสินกันเอาเองนะครับโอเค ส่วนราคานะครับจะตกอยู่ที่กล่องละ หกพันหกร้อย เยนครับ แต่อันนี้ผมสั่งเป็นแบบออนไลน์มานะครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือตอนช่วงที่ไปโตเกียวเนี่ยคือไม่เห็นรถคันนี้จริงๆนะครับอาจจะหมดช่วงกิจกรรมไปแล้วแต่เขาบอกว่าช่วงกิจกรรมเนี่ย จะเปิดอีกทีหนึ่งเดือนธันวานะครับอาจจะมีรถคันนี้วิ่งให้เราเห็นกัน ในเดือนธันวากันอีกรอบหนึ่ง ราคา หกพันหกร้อย ครับต่อกล่อง ขนาดเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบมิล มิลลิกรัมนะครับ นี่ตรงนี้ข้างกล่องเขามีเขียนอยู่ อ่าก็ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่มากขนาดกำลังกลางๆสำหรับผลิตภัณฑ์ประเภท perfume อยู่แล้วนะครับ แต่ไงก็ตามราคาเนี่ย ถ้าเทียบกับน้ำหอมทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้แพงแต่ก็ไม่ได้ถูก นะแต่ว่าจากที่ผมดูจากกิจกรรมอีเวนต์เนี่ยถือว่าชาวญี่ปุ่นเนี่ยมามาร่วมกันซื้อค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันนะครับ แฟนๆชาวญี่ปุ่นเนี่ยเรียกได้ว่ามาต่อแถวขึ้นรถเพื่อจะซื้อกันเลยทีเดียว นอกจากนั้นเนี่ยการสั่งออนไลน์นะครับ ราคา หกพันหกร้อย เยนแล้วยังไม่พอนะครับ เเขาจะมีการแยกค่าส่งด้วยครับการแยกค่าส่งก็คือเดิมทีเนี่ยค่าส่งเนี่ยจะตกอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เยนครับ แล้วเราสั่งรวมกันสมมุติเราสั่งรวมกันห้ากล่องเพื่อจะส่งทีเดียว หนึ่งพันห้าร้อย เยนไม่ได้นะครับเขาจะคิดค่าส่งแยกต่างหากครับเช่นสมมุติว่าวันนี้ผมสั่งมาสามกล่อง ค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย สามกล่องเนี่ยเท่ากับว่าต้องเอาค่าส่ง หนึ่งพันห้าร้อย เยนเนี่ยไปคูณสามเลยครับเท่ากับค่าส่งเนี่ยทั้งหมด สี่พันห้าร้อย เยนครับ ก็เลยอาจจะต้องขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะครับที่ตอนที่เปิดพี หน้าเพจอะราคาเซตเนี่ยเขาค่อนข้างสูงนิดนึงอันนี้เป็นเหตุผลนะ โดยเขาให้เหตุผลว่า เเขาส่งทั่วทุกพื้นที่ในญี่ปุ่น บางที่เนี่ยอาจจะอยู่ไกลเช่นอาจจะเป็นเกาะอะไรอย่างเงี้ยค่าส่งอาจจะแพงนะครับอันนี้คือเหตุผลที่เขาให้มานะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องที่ผมสั่งมาดีกว่า อ่าส่วนตัวกล่องเนี่ยเขาไม่ได้มี เขาไม่ได้มีซีลมีอะไรให้อยู่แล้วนะ อันนี้บอกไว้ก่อน เผื่อแบบว่าท่านที่ pre-order หลังจากนี้จะเห็นว่าเออสมมติสินค้าไปถึงตัวเราอะไรเงี้ยเฮ้ยมันไม่มีเทปไม่มีอะไรปิดอยู่เขาแอบแกะหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ มันเป็นอย่างนี้มาอยู่แล้ว โอเคครับมาเดี๋ยวเราก็เริ่มแกะกันเลย เพื่อเป็นดูตัวอย่างข้างในกัน โอ้สวยมากครับ นี่แบบนี้ อ่าเดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดู ฟึบ นี่ครับหน้าตาขวดจะเป็นประมาณนี้ อ่า ถ้าท่านใดดูจากในวีโอเห็นภาพก็ เอ่อที่สั่นๆหน่อยเนี่ยไม่ใช่ว่าแผ่นดินไหวนะครับมือผมเองเพราะมันแพงมากนะครับ อ่านี่ ก็จะเป็นรูปตัว character ของคนที่เราสั่ง ในชุดว่ายน้ำ นี่ครับหมุนให้ดูรอบด้าน อ่าก็ประมาณนี้ครับ ส่วนถ้าผมจะลองฉีดให้ดูเนี่ยผมคิดว่าน่าจะต้องไม่น่าจะไม่จำเป็นต้องทำถึงขั้นนั้นนะครับเพราะว่าต่อให้ผมฉีดให้ดูเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่ได้กินอยู่ดีโอเคในกล่องก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือมีแค่ตัว ตัวขวดอย่างเดียวนะครับ อ่าแล้วก็เก็บกันเลย ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ตัวน้ำหอมกิจกรรมความร่วมมือของเจ้าสาวเป็นแฝดห้ากับ Perfume นะครับ ส่วนถุงเนี่ยให้ดูอีกทีเป็นถุงที่ใหญ่มาก ก็คือใครที่ไปซื้อที่รถเนี่ย ด้วยตัวเองเนี่ยจะได้ทุกคนนะครับไม่ว่า คือสามารถบรรจุกล่องได้สมมติคุณจะเหมาครบห้าคนเนี่ยคุณใส่ได้แบบสบายๆเลยเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู เห็นไหม พื้นที่แบบ ยังเหลืออีกเยอะยังสามารถใส่ตรงนี้ได้อีก สามสี่ประมาณสี่ขวดเลยครับคุณผู้ชมแล้วก็ถือกลับไปเลย สบายๆนะครับสำหรับท่านใดที่จะไปญี่ปุ่น นะครับในช่วงเดือนธันวาก็สามารถลองตามหารถคันนี้ได้นะครับ โอเคแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราคิดว่าการตามหารถเนี่ยมันยากก็ เขามีบริการผ่านทางออนไลน์นะครับอย่างที่บอกแต่ว่าจะคิดค่าส่งแยกต่างหากต่อกล่องนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ยังไงขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะครับ ก็พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับยังไงฝากกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิป อี พี แกะกล่องในโอกาสถัดๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับไปแล้วครับสวัสดีครับ